สวัสดีครับผมข้าวนะ วันนี้มาสุ่มกาชาลิโป้กัน จริงๆก็ไม่ชอบหรอกแต่ว่ามันเก่งก็ต้องสุ่ม
สวัสดี
ครั้งที่แล้วก็เป็นลิงเหมือนกัน อันนี้มีปรารถนามาอีกรอบหนึ่งโอเค ตอนนี้เรามีมิเลียแล้ว เอาไว้ก่อนแล้วกันลิโป้ก่อน ตี6เลยไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีเสียงมาหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ช่วงนี้คือเบ็ดเสร็จค่อนข้างยับเลย ทีมกายเนี่ยไม่มีข้าม ถ้าเกิดว่าได้มาก็น่าจะทำ C6 แล้วก็แบกได้อยู่ ทีมกายตอนนี้น่าจะสัก 40% มั้ง ทีมเวทกับทีมถึกยังโหดกว่าเลย มีเสียงหรือเปล่า ไม่มีไป 30 โรละ กดข้ามเลยปะลองดู 40 โร เงียบกริบ ไปฟังเสียงสักหน่อยไหม เสียงเกมไม่ขึ้นเลยอะเอาใหม่ เปิดเสียงเพิ่มกัน เสียงเอฟเฟกต์ปะ อะไร UI 30 เซน 35 ก็ได้ ไป
ยินดีต้อนรับจ้า
เดี๋ยวจะเงียบเหงาเกิน โรที่ 60 ปะ
ขอให้โชคดีนะ
มีปะเสียง เงียบกริบ ไปรัวๆ เฮ้ย ถ้าเกิดเกลือมากนี่จะแย่เหมือนกันนะเนี่ย มาฟังเสียง บุ๋งบุ๋งมา ได้อยู่นะ ลิโป้ปะ
ใต้ฟ้ายุทธภพนี้
โอเค เยี่ยม ลิโป้ มากับพี่ม้า ไม่มีเสียงข้ามเลยแล้วกัน ค่อนข้างออกเทาล้วนเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าไป เรามีอยู่ 10,000 เอ้ย 100,000 เท่าไหร่นะ 104,000 วะ ไม่ต้องนับแล้วกันไปเลย เงียบกริบ เฮ้ย ทำจริง เท่าไหร่แล้วอะ อีก 40 โรจะการันตี ไม่มีเสียงเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าได้มานี่ น่าจะเกิด เสียง โอเค ไม่หลุดหรอก เยี่ยม C2 ใส่ไป 10,000 เกือบ 20,000 ละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนโปรไฟล์เป็น ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อะ คนนี้ปะ เอลเซียน
ยินดีต้อนรับจ้า
ไปลุยกันเลย
ขอให้ฝันเป็นจริง
บุ๋มบุ๋มปะ ไม่ได้สุ่มนานก็ ตื่นเต้นดีเหมือนกัน เงียบ ไป เงียบเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนทีมถึกผมจะดีสุดนะตอนเนี้ย ทีมเวทก็มีพลาดบ้างแล้วก็รุ่งบ้าง ส่วนทีม 4 เบ็ดเสร็จ
ไม่อภัยให้พวกคนชั่วหรอกนะคะ
ก็ยังว่างๆอยู่ หลิงหลิงมาละ นี่บอกนะ100 โลตลอดอะไม่เอานะ เงียบ โอ้โห นี่ขนาดเอาภรรยามารอเนี่ย ไม่ออกก่อนจริงเหรอ ไม่มีเลยเหรอ มาบุ๋งบุ๋งแล้ว อย่าหลุดแล้วกัน เยี่ยม3ตัวละ ขาดอีก4ตัว ไป ล้างเกลือหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอเคได้ล้างแล้ว
ขอให้ฝันเป็นจริง
เนี่ยมันออกอย่างนี้เยอะมากเลยอะ ไม่ไหวเปล่า จะไม่ออกก่อน100เลยเหรอเฮ้ย
ตั้งสติให้ดี
ไปอะ
ตามหลังฉันมาอย่าให้คลาด
ไปย่อยต่อ อีกแค่80ไป จะมาไม่น่า ขนาดพี่ลิงยังไม่เกลือเลยนะไอ้มานี่เกลือเฉย ทองล่างก็ไม่ออกด้วย แต่ไม่เอาออกก่อน ไม่เอาทองออกตอน100นะ ไม่ไหว โอ้เฮ้ยจูล่งได้อยู่ เอาตัวอื่นเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ไหมเนี่ย พี่มาเฮ้ย 40,000แล้วนะได้3ตัวเองเหรอ การันตีอ่ะ 2ทีให้มัน
ขอให้โชคดีนะ
เล็กถ้วนๆ โอเคมา200ตัวที่4ละ ไปอีก2ตัวปะเดี๋ยวนะ3ตัวดิ
ขอให้ฝันเป็นจริง
เฮ้ย สุดยอด มาเลย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มาไหมมาไหม ออกเร็วไม่ได้หรอ เงียบกริบ ขอให้100นี้ออกแล้วกันอย่างน้อยก็อุ๊ย4ใบ จะไม่เจ็บตัวมาก ไม่มีเสียง ไม่ค่อยออกก่อนเท่าไหร่นะวันนี้อุตส่าห์รีบมาเปิดตอนเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะเนี่ย อะไรอะ5ครั้งเหรอ ไปเลย โอ้โหหลุดแย่ละ
ข้าเปรียบดังฟ้าสวรรค์
ใส่อะ ปัสคาว ไล่ลิโป้ออกปะเนี่ยใช่ปะ
ขอให้โชคดีนะ
60,000 46นี่ก็ประมาณนั้น เฮ้ยมาเหรอ โอเค ได้แล้วมั้ง C6 ใช่ปะ 50,000 จาก 150,000 ใช่ปะ ใช้ไปประมาณ 55,000 ขาด1ตัวโอเคไป ต่อ
สวัสดี
เก็บไม่พอไปต่อดิ
ขอให้ฝันเป็นจริง
60,000 C6 อ่ะ ไม่ออกก่อนเลยเหรอ ออกมาออกมา แย่อยู่เหมือนกันนะ ข้ามเลย ไปฟังเสียงกันแล้วเงียบ วันนี้เทาล้วนออกเยอะไปหน่อย ขอให้100นี้ไม่หลุดแล้วกัน ขาดเท่าไหร่18เฮ้ยใช่ปะ เยี่ยม ออกก่อนโอเค ปิดตู้ไปที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 63,000 ได้7ตัว ตัวละ 9,000 บี้ ก็ได้อยู่นะ เหลืออะไรนะ ไปเก็บบี้ดีกว่า เต็มเต็มใช่ปะ 6,000 วะเอ้ยเหลือ 4,000 4,000 กับอีก 2,000 เหรียญตรา น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวรอปั้นเลเวลให้มัน60เอ้ย30แล้วก็ไปลง arena โชว์
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
ติดปรับปรุง200 Epic Game 50มาดิ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
4,000 เก็บไว้ก่อน
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ สวัสดี
ไปเปิดเล่นกันดีแบบได้เฟย่ามา30เหรอพอดีเลย ตอนนี้เอลิเซีย C4 แล้ว แล้วก็ เฟย่า C5 โอเค ไปเลย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
30 เอาล้วนถือว่า ธรรมชาติ ยังเงียบอยู่ ครั้งต่อไปมาฟังเสียงกันว่ามีวิงวิงบุ๋งบุ๋งหรือเปล่า เฮ้ยมี ขอเป็นเฟย่าได้ปะ เอลิเซียได้มาหลายรอบละ คือ C6 มันเร่ง turn 3 turn นี่ก็ดีแหละ แต่ว่าแบบอยากได้เป็น หัวทอง มาแล้ว
จงอยู่ใต้การ
สุดยอด C6 ไหนๆมีแล้วก็สุ่มไปเลยแล้วกัน
ขอให้โชคดีนะ
เงียบกริบเถาล้วน เยี่ยม ฮึบ คาริน
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม ไม่อภัยให้พวกคนชั่วหรอกนะคะ
ลิงลิน เฮ้ย ชุดเหมือนกันเลย จะว่าไปมีคอสตูมใหม่หรือเปล่านะ คารินสวยมากเลยอะ เท่าไหร่อะ
มีตรงไหนให้ฉันช่วยไหม
งั้นก็ใครสุ่มตามก็ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เก็บเวลมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองลง arena กัน ไปแล้วครับ บาย